สวัสดีครับจากเพจ Pod System วันนี้มา แนะนำ pod รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย smok นะครับ IPX80 Kit ชุดนี้พร้อมสูบนะครับ 1,260 บาท รวมน้ำยา freebase เดี๋ยวต่อไปผมจะมา แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ดูรูปร่างรูปทรง ตัวจริงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ได้อุปกรณ์อะไรบ้างภายในกล่องนะครับ ชุดนี้นะครับ 1,260 บาท ก็มีสีให้เลือกทั้งหมด 7 สีนะครับ ก็จะมี อันนี้ตัวอย่างอันนี้จะเป็นสีรุ้งนะครับ แล้วก็สีเทาดำสีดำคาร์บอน แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ สีเทา สีน้ำเงิน สีแดง นะครับ 1,260 บาทนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องกันดีกว่าครับว่า มันได้อะไรบ้าง ก็แกะกล่องมานะครับ จะได้คู่มือ 1 เล่ม พอร์ต 1 ตัวนะครับ คอย 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็สายชาร์จ USB Type C 1 เส้นนะครับ คุณสมบัติของ pod ตัวนี้นะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาก็บอกมาว่าตัวนี้นะครับ ปรับรูลมได้ ใช้เป็นคอยรุ่นใหม่ RPM2 นะครับ RPM2 Mesh และ DCMTL คอยก็คือตัวนี้นะครับ RPM2 0.16 Mesh นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายควันนะครับ ใช้กับน้ำยา freebase เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ ปรับไฟ 25-50 นะครับ เป็นแรงที่เขาแนะนำนะครับ คือถ้าปรับมากกว่า 50 ขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะไหม้นะครับ คอย มันปรับ pod ตัวนี้ปรับไฟได้สูงสุดถึง 80 วัตต์นะครับ แต่ว่าคอยตัวนี้รองรับได้แค่ 50 วัตต์นะครับ สูงสุด ก็เพื่อนๆก็ยังไงลองใช้กันดูนะครับ ถ้าแบบว่า ปรับเอาตามที่เราชอบอะครับ ว่าเรากลิ่นดีที่ไฟที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบ ใช้กับน้ำยาซอนิกนะครับ ปรับไฟเบาๆนะ 12-25 วัตต์นะครับ น้ำยาซอนิกคืออะไรนะครับ ก็ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยครับ คือเป็นน้ำยาขวดลักษณะนี้นะครับขวดเตี้ยๆสั้นๆนะครับ แล้วก็ นิโคตินเขาจะประมาณสัก 30-50 ขึ้นไปนะครับ เรียกว่าน้ำยาซอนิกนะครับ ตัวนี้ปรับสูงสุด 80 วันนะครับ แล้วก็กันน้ำกันกระแทก เป็นระบบ เป็นแบบป้องกัน เขาเรียกมาตรฐาน IPX 67 นะครับ กัน3รูปแบบฝุ่นน้ำ แล้วก็กันตกนะครับ แบตในตัวนะครับ รุ่นนี้ 3,000 มิลลิแอม ตัวนี้เป็นโค้ดนะครับ เอาไว้เช็คว่าของแท้หรือของปลอมนะครับ แต่ส่วนมากไม่มีทำปลอมออกมานะครับ พวกพอร์ตพวกนี้ อันนี้มาดูรูปทรงของตัวพอร์ตกันดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นสี brown นะครับ ที่ผมแกะให้ดู IPX 80 วัสดุจะเป็นยาง รอบนอกเป็นยางตกแล้วมันไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ตรงนี้ตกอาจจะมีรอยบุบรอยถลอกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโลหะ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ ตรงนี้ก็ปรับรูลมได้ครับ สองซ้ายขวาหมุนเอานะครับ ตัวนี้เป็นแท้งมัน เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เรา เอาคอยที่เขาให้มานะครับ เสียบเข้าไป ใต้แทงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ดูบาก ร่องที่มันเป็นร่องตัดตรงนี้ครับ ถ้าเสียบถ้าใส่อีกลูกอีกแนวหนึ่งมันจะยันไม่ลงนะครับ มันเป็นล็อกของมันพอดีครับ ก็ใส่คอยเสร็จแล้วเราก็ตรงนี้เป็นจุกเติมน้ำยานะครับ ใส่น้ำยาให้เต็มแท้งเลยนะครับ แล้วก็รอสัก5 นาทีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รอเนี่ย เราไม่รอแล้วเราสูบเราไปแบบประกอบสูบเลยเนี่ย น้ำยามันยังไม่ซึมเข้าคอยดีครับ มันจะไหม้นะครับ แล้วมันก็จะเสียไปเลย คอยตัวหนึ่งก็120 บาท มันก็เสียดายนะครับ ก็ รอสัก5 นาทีนะครับ มันจะได้ใช้งานได้นานๆครับ เปิดปิดเครื่อง กดปุ่ม power นะครับ5 ครั้ง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับ อันนี้เปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้บวกเพิ่มไฟนะครับ ลดไฟ เพิ่มไฟลดไฟนี่เราก็ดูตามคอยนะครับ ว่าแบบเขาแนะนำไว้ที่ไฟเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ 15 ถึง 25 นะครับ ตัวนี้ก็ 25-50 วัตต์นะครับ ไฟที่ดีที่สุดของคอยตัวใหญ่ก็สัก40 วัตต์นะครับที่เขาแนะนำไว้แต่ว่าเราสามารถแบบปรับตามใจเราได้แบบสมมุติว่าเราชอบที่40อย่างเงี้ยครับ30ก็แล้วแต่นะครับใช้กับน้ำยา freebase นะครับ น้ำยา freebase คือน้ำยาแบบพวกอย่างเงี้ยนิก6ก็ ส่วนน้ำยานะครับก็เลือกใช้เอาตามที่แบบว่ากลิ่นที่เราชอบอะครับ ดูแบบว่าน้ำยาที่มีคุณภาพหน่อยน้ำยาบางตัวแบบหวานจัดอย่างเงี้ยครับใส่เข้าไป สูบไม่กี่ทีไม่ถึงวันอะไรเงี้ยคอยเริ่มแบบ เสียมีกลิ่นไหม้ก็มีนะครับต้องเลือกดีๆนะครับน้ำยา กลับมาที่วิธีการใช้งานนะครับก็ กดเปิดปิดเครื่องกดตรงนี้รัวๆ5ครั้งนะครับแล้วก็ฟังก์ชันอื่นก็ มีกดตัวนี้กดปุ่มจ่ายไฟค้างพร้อมกับปุ่มเพิ่มไฟนะครับปุ่มบวก ตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนสีหน้าจอนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับกดค้างพร้อมกันเป็นการเคลียร์พับนะครับเคลียร์แบบว่าจะจำนวนครั้งที่เราสูบไปนะครับ ก็จะเคลียร์เหลือ วันต่อวันนะครับ แล้วก็ล็อกเครื่องกดตรงนี้3ครั้งติดต่อนะครับ1 2 3ก็คือแบบเราพกพาไปไหนเนี่ยเรา แบบว่าปุ่มมันจะอาจจะลั่นได้แบบว่ามีอะไรไปกระทบมันอย่างเงี้ยไปหนีบมันมันก็จะลั่นแล้วก็ทำให้แบบ ตัวนี้ละลายได้นะครับ ทำงานค้างไว้ตลอดเงี้ยครับ ละลายไหม้ไปเลย ก็กด3ครั้งก็ช่วยได้ครับการป้องกันเครื่องทำงาน แล้วก็กด unlock ก็กด3ครั้งเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมี ปุ่มนี้กับปุ่มนี้กดพร้อมกันนะครับล็อกว่าไม่ให้ปรับไฟ เราจะไม่สามารถปรับไฟได้นะถ้าเกิดแบบเราล็อกวัตต์ไว้ครับก็เรียกการล็อกวัตต์ครับก็กดพร้อมกันก็ unlock ครับ ก็ ปรับรูลมนะครับใครชอบแบบไหนก็ ชอบแบบ feel ประมาณไหนอั้นๆหน่อยหรือว่าโล่งๆหน่อยเราก็ปรับ เอาได้เลยนะครับ ประกอบเสร็จประกอบเอาหัวประกอบใส่ตัวเครื่องแล้วเราก็สูบเลยนะครับกดตรงนี้แล้วก็ให้เครื่องมันทำงานแล้วเราก็สูบได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่สูบเนี่ย ลมมันจะแบบ ไม่ผ่านคอยแล้วมันก็จะร้อน แบบว่า มีลูกค้าถามมาอยู่เหมือนกันนะครับว่าแบบ พี่ทำไม ทำไมมันร้อนจังก็คือแบบบางทีแบบมันดูมันน่ากลัวแบบสำหรับมือใหม่อะครับก็ไม่ค่อยกล้าดูดใช่ไหมครับพอดูดเข้าไปทีมันก็รู้สึกร้อนแบบเราอย่าไปกลัวนะครับแบบ เสียบปุ๊บกดไฟแล้วเราก็สูบได้เลยครับผมมันไม่ร้อนมันจะลมมันผ่านคอยเข้าไปอ่ะมันจะไม่ร้อนมันจะทำลดความร้อนไปด้วยครับ มันก็จะสูบปกติครับ ก็ มีเท่านี้นะครับ ก็ชุดนี้ก็ 1,260 บาทจัดโปรกันไปเลยนะครับ ปกติตัวเครื่องเปล่าเปิดราคามาที่ 1,190 บาทนะครับไม่รวมส่ง ก็อันนี้เราได้น้ำยาด้วยนะครับ 1,260 บาท ก็เหมือนซื้อ แถมน้ำยาเป็นไปด้วยเลยพร้อมสูบ เดี๋ยวผม จะมีตัวเปรียบเทียบนิดนึงนะครับว่าตัวนี้กับรุ่นเก่าๆของเขานะครับ ก็จะอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเก่า RPM2 นะครับใช้คอยตัวเดียวกันเลยนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ความสูง ลักษณะปก โดยรอบคล้ายกันมากเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะวัสดุจะเป็นยางครับและตัวนี้ จะเป็นโลหะนะครับทั้งตัวครับมันจะหนักกว่าผมรู้สึกว่ามันหนักกว่านะครับ RPM2 มันดูเงาดูหรูหรากว่า แต่อันนี้จะเน้นแบบว่าลุยๆครับ ตกกระแทกอะไรไม่ต้องกลัวพังนะครับ อันนี้เป็นหนอด4นะครับน่าจะพัฒนาเรื่องปรับรูลมมาเหมือนกันนะครับ กับรุ่นใหม่ล่าสุด ก็ทางร้านมีครบทุกรุ่นนะครับ IPX 80 เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็ ถ้า ลูกค้าท่านไหนแบบว่าชอบทรงแบบไหนก็ เลือกเอาได้นะครับตัวนี้จะไม่มีกันรุ่นเก่าๆเขาจะไม่กันน้ำนะครับไม่กันกระแทกนะครับ ตกก็อาจจะแบบมี เป็นรอยเป็นอะไรได้นะครับพังได้นะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับก็รูปทรงประมาณนี้ครับ Nord 4เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของซีรีส์ Nord จาก Smok เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะ บางๆหน่อยนะครับ หน้าจออยู่ด้านข้างครับ ปรับไฟได้ 80 ทุกตัวเลยนะครับ เป็นแบบพวก Smok ตัวใหม่พวกนี้นะครับ ฟังก์ชันการทำงานของ Smok นี่จะเหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยนะครับ แบบว่ากด 3 ครั้งล็อกเครื่อง กดตรงนี้พร้อมกันล็อกวัดอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไงเดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสั่งสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับ 1,260 บาทนะครับ รุ่นนี้ ผมขายเท่ากันหมดเลยก็ได้นะครับ 3 รุ่นนี้ สำหรับคนที่ดูคลิป ปกติ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ผมขายเท่ากันหมดเลยนะครับ 3 ตัวนี้ 1,260 บาท ปกติ 1,300 1,400 ขึ้นไปนะครับ พร้อมชุดพร้อมสูบ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมท้ายคลิปผมยกตัวอย่างน้ำยานิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่า ชอบนิกแรงๆสูบบุหรี่จัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ซอนิก30ใช้กับคอยพวก คอยตัวเล็กควันน้อยๆนะครับ แล้วก็ เป็นตัว freebase นิก6นิกน้อยๆนะครับ เพราะมันทำควันเยอะอยู่แล้วครับ ก็จะเป็นแบบ ใช้กับคอยตัวใหญ่นะครับ น้ำยาแยกนะครับ ก็ขวดละ150 บาทนะครับ ซอนิกขวดละ300 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาตัวใหม่จากทางร้านนะครับ กลิ่นดีหอมหวาน เย็นกลางๆนะครับ ไม่เย็นมากตัวนี้ และตัวนี้ที่เป็นซอนิกนี่จะแถมสารเย็นมาด้วยนะครับ เอาไว้ถ้าแบบว่า เย็นไม่พอก็เติมเพิ่มได้นะครับ จากแบรนด์ Lucky Strike นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ไอ้น้ำยา freebase เนี่ยครับจะเป็นรสองุ่นเย็นนะครับ ตัวที่จัดชุดอาจจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้นะครับ เพราะว่าบางทีน้ำยาหมด โอเคครับ สวัสดีครับ